สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ทำยังไงคะพี่ฝนก็เลยเติมให้นะคะว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ยังไงให้น่าสนใจ มันไม่ใช่แค่การหาเงินอย่างเดียวนะ แต่มันมีผลหลายอย่างเลยนะคะ การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยหนึ่งคนที่เขาแอบชอบเราถ้าเขามามองอยู่เขาก็จะแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้น่าสนใจจังเลย หรือเราไปสารภาพกับใครเอาไว้ แล้วเขาคนนั้นก็มาเปิดดู Facebook แล้วโอ้โห ผู้หญิงคนนี้ไม่น่าคุยด้วยเลยทำไมทัศนคติแย่ขนาดนี้ เป็นแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ยังไงให้น่าสนใจพี่ฝนจะบอกให้ฟังนะคะ เมื่อวันพุธใช่ปะพี่ฝนก็สอนวิธีการพัฒนาตัวเองไปแล้วนะทั้งภายในและภายนอก เราปรับความคิดเรามีทัศนคติที่ดีแล้ว เวลาคนเห็นเราเขาไม่ได้บางคนไม่ได้เจอตัว โลกมันกว้างแล้วเนาะเขาก็เห็นจากสื่อออนไลน์โลกออนไลน์สิ่งที่เราโพสต์สิ่งที่เราแชร์ Facebook IG TikTok สารพัดที่เราจะมีตัวตนอยู่บนนั้นนะคะนั่นแหละ ทุกการโพสต์มีผลต่อคนดูนะคะ แล้วก็ทุกการโพสต์อะที่เรากดโพสต์ไปอะถ้าเรากดสาธารณะอย่าบอกว่านี่คือพื้นที่ส่วนตัวของฉัน ฉันจะโพสต์อะไรก็ได้ ฉันจะแชร์อะไรก็ได้ ถ้าเราอยากทำแบบนั้นเรากดส่วนตัวค่ะ หรือให้เห็นแค่เฉพาะเพื่อนกลุ่มมันมีคำว่าเฉพาะเจาะจงเนาะแต่ถ้าเรากดไปว่าสาธารณะโพ่ง อันนั้นคือ ไม่มีคำว่าพื้นที่ส่วนตัวอีกแล้ว <laughs> แม้ว่าบ้านนั้น แม้ว่าพื้นที่นั้นจะเป็นบ้านของเราหรืออะไรของเราเหมือนบ้านเราอะถ้าเราไม่ต้องการให้ใครมาเห็นเราก็อยู่ในบ้านเราใช่ปะปิดประตูทึบเอาไว้ เราจะเดินแก้ผ้าเดินตดยังไงก็ได้ไม่มีใครว่า แต่ถ้าเราเดินออกไปหน้าบ้าน แม้จะอยู่บริเวณหน้าบ้านเราก็เถอะแต่มันคือหน้าบ้านมันคือที่สาธารณะแล้วนะคะ วิธีการแชร์นะ วิธีการแชร์เลยแล้วกันนะคะ รวบมาทีเดียวเลย 1. แชร์เรื่องราวดีๆ แชร์สิ่งที่เราชอบ แชร์อันเนี้ยที่คิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อคนดู หรือถ้ามันไม่ได้เป็นประโยชน์แต่อันเนี้ยมันคือความชอบของฉัน ก็แชร์ไปค่ะ แชร์ไปแชร์ไปนะคะ อย่างเช่นเราชอบกินอาหารแบบนี้อ่ะแชร์รูปอาหาร หรือเราทำอาหารสวยๆแม่ทำข้าวไข่เจียวแบบดูสวยงามอะเราก็จัดจานดีๆนะคะ แล้วเราก็ถ่ายรูปลงแชร์จัดมุมนู่นนี่นั่น นึกไม่ออกให้ไปดูที่ Pinterest หรือพวก IG ก็ได้ดาราเขาจะแบบถ่ายรูปสวยๆอะค่ะ หรือดูตาม Pinterest แล้วเราก็ดูไอเดียในการถ่ายภาพอะแล้วเราก็แชร์แบบนี้ก็ได้นะ หรือเราเนี่ยจะทำอาหารเองจัดจานสวยๆอะจัดมุมโต๊ะ เรียน จัดมุมโต๊ะแต่งหน้า จัดมุมตู้เสื้อผ้าอะไรก็ได้อะเนี่ยแชร์สวยๆงามๆแชร์เรื่องดีๆ ถ่ายกิจกรรมที่เราทำเช่น วันนี้เราออกไปช่วยแม่ เราช่วยแม่ขายของ เราช่วยแม่ทำงาน หรือกรอกน้ำเรียงสวยๆ แล้วก็ถ่ายรูปให้มันดูอาร์ตๆหน่อยอะค่ะ แล้วก็แคปชั่นไปว่า วันนี้อยู่ในโหมดลูกกตัญญูนะ แต่ไม่เอาแบบประมาณว่าแม่บังคับต้องออกมาทำงานอีกแล้ว แล้วก็กดหน้าเบ้เป็นรูปปากคว่ำอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ อันนี้ไม่ได้แต้มเลยนะ เวลาที่เราทำอะไรสำเร็จนะคะ อย่างเช่นวันนี้ โอ้โห เรียนได้เกรดดี คะแนนเต็ม อันเนี้ยโพสต์ได้ หรือเราไปทำกิจกรรมอะไรมาก็ได้ ได้เหรียญเงินเหรียญทองพวกเนี้ยโพสต์ลงได้หมดเลยนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ มันไม่ใช่แค่สร้างตัวตนอย่างเดียว แต่มันจะเป็น portfolio เราในอนาคตด้วยนะคะ ตอนเนี้ยกับสมัยก่อนอะเวลาพี่ฝนไปสมัครงานอะเขาจะให้เขียนเรซูเม่อะเรซูเม่ก็คือประวัติเราอะค่ะ จบที่ไหนอะไรยังไงประวัติการทำงานทั้งหลาย แต่ณตอนเนี้ยและในอนาคตอะเขาจะดู portfolio จากสิ่งที่เราแชร์ หรือที่เรามีตัวตน เช่น Facebook portfolio ใน Facebook อะมีผลนะคะทำให้เราอะสมัครงานได้หรือสมัครงานไม่ได้เลยนะ แล้วเขาก็จะดูทัศนคติและความคิดเราจากสิ่งที่เราแชร์ด้วยนะคะ นอกจากจะดูเรื่องหน้าตาแล้วก็จะดูแบบนี้เนาะ มันจะเป็นยังไงอะมันก็คือเป็นแฟ้มประวัติผลงานเราอะค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนอะเขาก็จะมีแฟ้มประวัติอะเราไปทำอะไรเก็บเอาไว้แล้วก็ถ่ายรูปใช่ไหมหรือมีเกียรติบัตรอะไรแล้วก็ใส่แฟ้มเก็บเก็บเก็บเอาไว้ใช่ปะแต่ในอนาคตข้างหน้าเราก็แค่เนี่ยแชร์ช่อง YouTube ของเราไปเนี่ยมีผู้ติดตามเท่านั้นเท่านี้แชร์ช่อง TikTok เราไปเนี่ยหรือแชร์ Facebook เราไปเนี่ยโอ้โหเขาก็มาไล่ดูโอ้โหเด็กคนนี้มันน่าสนใจ เคยทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นมาอะไรแบบเนี้ยตรงสเปคงานรับเข้าทำงานเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ ในอนาคตจะเป็นโลกแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นนะเรื่องราวดีๆอ่ะให้โพสต์ไปเยอะๆนะคะแล้วพี่ฝนมี trick อันหนึ่งนะ คือให้เราอะทำประวัติชีวิตตัวเองลงไปในนั้นแล้วใช่ปะที่บอกไปเมื่อกี้เราก็จะเป็นการบันทึกภาพบันทึกเสียงของเราอะเช่นตอนนี้เราเอากล้องมาถ่ายนะคะ แล้วเราก็บอกไปว่า ฉันชื่อฝนฝนอายุ 36 ปี ตอนนี้ฉันมีอาชีพอะไรยังไงเป้าหมายของฉันคืออะไร เคยทำอะไรสำเร็จมาบ้าง อะไรแบบเนี้ยโพสต์เสร็จปั๊บ หรือถ้าเราอายเราก็โพสต์เป็นส่วนตัวเราก็ได้นะ แล้วปีหน้าเรากลับมาดูอะสิ่งที่เราอะอัดวิดีโอเอาไว้ตอนเนี้ยแล้วดูซิว่า เอ๊ะ เราทำสำเร็จไปแล้วหรือยัง สิ่งนี้ที่เราเคยพูดไปเมื่อปีที่แล้วเราได้ทำหรือยัง ถ้ายังไม่ได้ทำเนี่ย เรากลับมาทำใหม่ดีไหม หรืออุ้ย อันนี้ฉันทำสำเร็จแล้ว นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนๆ หรือว่าอ่านหนังสือทำอะไรอย่างเงี้ย ประกวดอะไรสักอย่าง เล่นกีฬาได้เหรียญเงินเหรียญทองพวกนี้ได้หมดนะ
ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะ พี่ฝนฝนเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน พี่ฝนฝนก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย